เจาะลึกคอมเมนต์สวัสดีครับ อัปเดตข่าวสารและความเคลื่อนไหวของอาเซียนกันได้ที่นี่ครับ เปิดสถิติ สิบ เดือนนักท่องเที่ยวมาไทย ยี่สิบสอง ล้านคน คาดรายได้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทะลุ สองจุดหนึ่ง ล้านล้าน นายชัยวัชรงค์ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยสถิตินักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเดินทางมายังประเทศไทย สะสม สิบ เดือนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม ถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่ามีจำนวนนักท่องเที่ยวมากถึง ยี่สิบสองล้านหกหมื่นสี่พันเก้าร้อยหกสิบแปด คน โดยนักท่องเที่ยวจากมาเลเซียเดินทางเข้ามาประเทศไทยมากที่สุด รองลงมาคือประเทศจีน เกาหลีใต้ อินเดีย และรัสเซียตามลำดับ คาดการณ์จำนวนนักท่องเที่ยวช่วงปลายปีเพิ่มขึ้น จากมาตรการวีซ่าฟรีของรัฐบาลดึงดูดกลุ่มนักท่องเที่ยวที่มีศักยภาพ นายชัยยังกล่าวอีกว่า ข้อมูลจากกองเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและกีฬา กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาระบุว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาคือ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเที่ยวไทยมากถึง ห้าแสนห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง คน ซึ่งเป็นจำนวนที่สูงกว่าการคาดการณ์ โดยมีปัจจัยบวกสำคัญมาจากเที่ยวบินที่เพิ่มขึ้น เมื่อเข้าสู่ฤดูกาลการท่องเที่ยว เที่ยวฤดูหนาว คาดการณ์ว่าจำนวนนักท่องเที่ยวในช่วงสัปดาห์นี้ คือ สามสิบ ตุลาคมถึง ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีจำนวนมากเพิ่มขึ้น จากการเริ่มเข้ามาของนักท่องเที่ยวชาวยุโรป รวมไปถึงมาตรการสนับสนุนของรัฐบาลในการยกเว้นการตรวจลงตรา หนังสือเดินทางหรือวีซ่าฟรี ให้แก่นักท่องเที่ยวชาวจีนและคาซัคสถานทั้งนี้ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ได้กำหนดเป้าหมายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเดินทางเข้ามาเที่ยวในประเทศไทย ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด ล้านคน ซึ่งจะสร้างรายได้เข้ากับประเทศ มูลค่ากว่า สองจุดหนึ่ง ล้านล้านบาท นอกจากนี้คณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติให้กับผู้ถือหนังสือเดินทางของสาธารณรัฐอินเดียและไต้หวันเป็นรายชื่อประเทศดินแดนในประกาศกระทรวงมหาดไทยให้สามารถเข้ามาในราชอาณาจักรชั่วคราวเพื่อการท่องเที่ยวเป็นกรณีพิเศษ โดยอยู่ได้ไม่เกิน สามสิบ วัน เริ่มตั้งแต่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระยะเวลารวม หก เดือน เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและเป็นประโยชน์และการต่างประเทศในภาพรวม นายเศรษฐาชื่นชมผลงานของรัฐบาลในการกำหนดนโยบายและการทำงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการดำเนินมาตรการรวมถึงมาตรการการยกเว้นการตรวจลงตราเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ช่วยเพิ่มศักยภาพการแข่งขันของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไทยทำให้จำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยมากขึ้นอย่างต่อเนื่องสะท้อนผลสำเร็จจากความทุ่มเทของทุกภาคส่วนในการร่วมมือกันอำนวยความสะดวกและฟื้นฟูความเชื่อมั่นในภาคการท่องเที่ยวซึ่งจะส่งผลสำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจพัฒนาประเทศนายชัยกล่าว เมื่อชุดไทยนั้นสวยงามจนเพื่อนบ้านอยากที่จะได้เป็นเจ้าของและบอกว่าตัวเองนั้นเป็น original งานนี้กัมพูชาถึงได้ออกมาเคลมชุดไทยบ่อยๆเรื่องราวจะเป็นอย่างไรสามารถติดตามรับชมได้ต่อจากนี้ครับ เป็นเรื่องราวจากทางเพจ Facebook อาเซียนมองไทยได้ออกมาโพสต์ข้อความว่า อยากถามคนกัมพูชาที่บอกว่าชุดไทยเป็นของตัวเองขอเหตุผลแบบปัญญาชนคุยกันนะครับถ้าบอกว่าชุดไทยเป็นของตนเองมีหลักฐานการใส่ชุดไทยย้อนหลังไปสักสิบห้าปีไหมครับหลักฐานเป็นหนังสือเชื่อถือได้ไม่ใช่แค่เอาธงชาติมาแปะเอารูปไม่มีที่มาที่ไปมาลงขอลิงก์ต้นทางที่เป็นแหล่งข้อมูลเชื่อถือได้และในการผลิตผ้าสบายชุดไทยแบบต่างๆจะต้องมีกลุ่มหัตถกรรมทอผ้าเขมรมีกลุ่มปลูกหม่อนเลี้ยงไหมมีกลุ่มทอผ้าแบบไทยที่ทำกันเป็นล่ำเป็นสันมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษหรือเปล่าเท่าที่เห็นตอนนี้ก็ดีแต่ซื้อชุดไทยสำเร็จรูปไปใส่ถ่ายรูปไปใช้ในงานประเพณีของตัวเองและเคลมว่านี่คือชุดเขมร แต่คนไทยเขาดูออกว่านี่มันงานฝีมือคนไทยไม่ใช่งานฝีมือของกัมพูชา งานฝีมือของกัมพูชาชาวเน็ตเขาเอามาลงเยอะแยะไปหมดเลยให้เห็นอยู่ดาดดื่นซึ่งเป็นงานหยาบและคนละประเภทกับชุดไทย การที่จะอ้างว่าตนเองเป็นเจ้าของได้นั้นมันจะต้องเริ่มดูจากภูมิปัญญาที่สั่งสมถ่ายทอดกันมารุ่นต่อรุ่นดูที่กระบวนการการผลิตกลุ่มชนชั้นมีการผลิตผ้าชนิดนั้นเป็นการทั่วไป มีคนที่มีองค์ความรู้ที่จะถ่ายทอดได้จำนวนมากถึงขนาดเป็นผลงานหัตถกรรมเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ของคนในพื้นถิ่นนั้น มันก็คือกระบวนการส่งเสริมอาชีพไปในตัวจนติดตาคนทั่วโลกและเป็นที่ทราบกันดีโดยทั่วไปว่า ผ้าชนิดนี้เป็นของชนชาติใด หาใช่แค่บอกใครๆว่าของตนเองขึ้นมาลอยๆ แต่คนในชาติไม่เกี่ยวข้องในกระบวนการผลิตเลย ผลิตเองไม่เป็น ต้องนำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้าน ไม่มีชื่อชุดไทยชนิดต่างๆ เป็นการเฉพาะ ไม่มีหลักฐานว่าใช้ชุดไทยกันมาเป็นประเพณีนิยมสืบทอดย้อนหลังกลับไปได้หลายสิบปี หรือหลักร้อยปี แบบนี้น่ะไม่เรียกว่าเป็นเจ้าของ แต่เรียกว่าการเคลม อ้างสิทธิลอยๆ โดยไม่ได้มีความเป็นเจ้าของร่วมด้วยเลยแม้แต่น้อย ผู้คนในภาพที่ทรงชุดไทยคือสมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินี เมื่อ สิบเจ็ด กรกฎาคม พศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถึง เก้า กันยายน สองพันสี่ร้อยสี่ เป็นพระมเหสีในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ และเป็นสมเด็จพระบรมราชชนนี พระพันปีหลวงในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า พระรูปดังกล่าวนั้นมีอายุไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยหกสิบสอง ปีขึ้นไป โดยภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่าเหตุผลอะไรไม่ต้องถาม เขาท่องขึ้นใจแค่ว่า ตูจะเอาแค่นี้จริงๆค่ะ ใครจะคิดว่าหน้าด้านก็โนสนโนแคร์ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เพราะว่ามีคนบอกว่าวัฒนธรรมไทยมาจากเขมร หลังจากนั้นอะไรที่เป็นของไทย มันก็ถือว่ามาจากเขมรหมด ทั้งที่ความจริงอารยธรรมเขมรมันแค่เสี้ยวเดียวที่มีอยู่ในอารยธรรมไทย ยังมีทั้งอินเดีย อาหรับ จีน มอญที่รับเข้ามา ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าขอบคุณแอดมินด้วยค่ะ เบื่อที่จะเถียงด้วยแล้วจริงๆค่ะ เราพยายามโต้เถียงด้วยหลักฐานความจริงที่ว่าเรามี แต่เหม็นพยายามแปะธงตัดต่อภาพสเปะสปะมั่วไปหมด ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าตอนแรกก็สงสารเขานะ เพื่อนบ้านน่ะ นานนับวันเริ่มสมเพช ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เอาอีกครับแอด จัดเต็มจัดเต็มไม่ต้องแผ่ว ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เข้ามารอความรู้ของเผ่าเขมรครับ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า มันก็แค่ขี้ข้า เห็นนายใส่แล้วอยากได้อยากมีบ้าง ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ตอนที่เจ้านายเขมรและยวนมาพึ่งสยาม อาจได้ใส่ชุดไทยหรือเปล่า ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ